ฮ่าอยู่กับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราจะมากินวันนี้กัน ตัดไม่มา ไม่ตัดเยอะ เดี๋ยว ก็เปรี้ยว สีแดงมากครับ
ไหนดูดิมันกินเป็นไงขอเม็ดหนึ่งดิ
โอเคโอเค <coughs> มีคนมากินเดิม
ให้ตัวอย่างเม็ดนึง
เอามีคนมากินอีกแล้วครับ เอาเลยครับ เอาสิครับ โอ้เอาสีแดง
เงินที่ก็ใส่ในน้ำแข็งเหรอ
ใช่ อร่อยไหม
อร่อย
รสมันเป็นยังไง
โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย